ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ และวิดีโอนี้ก็คือวิดีโอรวบรวมเกี่ยวกับเกมสุดมันในสมัย PS2 EP ที่ 2 นั่นเองครับ ส่วน EP ที่ 1 นั้นผมก็ได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่มุมขวาบนของวิดีโอนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันดีกว่าครับ เกมที่ 1 บาซาร่า เกมบาซาร่านั้นก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นเกมเดินหน้าฟันที่โคตรสนุกอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ พูดได้เลยครับว่าเป็นคู่แข่งที่สูสีกับเกมเดินหน้าฟันอย่าง Dynasty Warrior เลยครับ แต่เกมบาซาร่านั้นก็จะมีข้อที่แตกต่างอยู่นะครับ นั่นก็คือท่าไม้ตายที่โคตรจะอลังการนั่นเองครับ และการออกแบบตัวละครเองก็ดูดีสุดๆเลยครับ หากใครเคยเล่นเกมนี้มาก็น่าจะเข้าใจอยู่นะครับว่ามันสนุกขนาดไหน อย่างการเข้าต่อสู้กับบอส การกดใช้ท่าไม้ตายเพื่อปิดฉากบอส การแข่งขันกับเพื่อน การหาอาวุธใหม่ๆมาอัปเกรดให้ตัวละคร พูดก็พูดเถอะครับ แม้แต่ในตอนนี้เอง ผมก็ยังอยากที่จะกลับไปเล่นอยู่เลยครับ เกมที่ 2 Bully เกม Bully นั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิมมี่ที่ถูกส่งมายังโรงเรียนประจำครับ อีกทั้งเกมนี้นั้นยังถูกพัฒนาโดยค่ายเกมชื่อดังอย่าง Rockstar ด้วยครับ ซึ่งเกม Bully นั้นจะเป็นเกม Action RPG Adventure นะครับ โดยแนวเกมนั้นก็จะเหมือนกับเกม GTA เลยครับ เพียงแต่เกมนี้นั้นลดสเกลความรุนแรงมาเท่านั้นเอง จากอาวุธปืนก็กลายเป็นหนังสติ๊ก จากการป่วนเมืองก็กลายเป็นเรื่องป่วนๆภายในโรงเรียนของจิมมี่แทนครับ และคุณตำรวจในเกมนี้นั้นก็จะเป็นคุณครูของเรานั่นเองครับ และภายในเกมนั้นก็ยังมีมินิเกมให้เราได้เล่นด้วยครับ อย่างการเข้าเรียนในแต่ละคาบ ซึ่งการเข้าเรียนมันก็มีผลประโยชน์ให้กับเราด้วยครับ อย่างเช่น วิชาวิทยาศาสตร์นั้นก็จะสามารถทำให้เรานั้นประดิษฐ์อาวุธใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาได้ครับ หรือคาบวิชาพละที่สามารถเพิ่มทักษะการต่อสู้ให้กับตัวละครของเราได้ อะไรพวกนี้แหละครับ เกมที่ 3 Naruto Series ซึ่งเกม Naruto Series นั้นจะเป็นเกมที่สร้างมาจากแอนิเมชันนะครับ แต่ความสนุกของมันก็ไม่แพ้แอนิเมชันเลยครับ ทั้งท่าไม้ตาย สกิลคอมโบ และตัวละคร ทุกอย่างจากอนิเมะนั้นก็ถูกเอามาไว้ในเกม Naruto Series นี้เลยครับ หากใครเป็นแฟนอนิเมะนารูโตะแล้วก็ต้องชอบเกมนี้แน่นอน และในตอนที่ผมนั้นได้เล่นเกมนี้เป็นครั้งแรก ก็ยังจำได้ดีเลยครับว่าชอบมันขนาดไหน ยิ่งตัวที่แปลงร่างได้ยิ่งชอบเลยครับ ความรู้สึกในตอนนั้นผมคิดว่ามันเท่สุดๆเลยครับ ที่ตัวละครเรานั้นสามารถแปลงร่างได้ หรือการกดสกิลท่าไม้ตายให้ครบทุกตัวละคร เพื่อดูมันอะไรพวกนี้ผมก็เคยทำมาแล้วครับ เกมที่ 4 Guitar Hero เกม Guitar Hero นั้นเป็นเพียงเกมดนตรีไม่กี่เกมที่ผมเล่นแล้วรู้สึกสนุกกับมันครับ เพราะในตัวเกมนั้นมีเพลงให้เรานั้นสามารถเลือกได้เยอะแยะเลยครับ อีกทั้งการกดสกิลคอมโบให้ได้นั้นก็นับว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่อย่างมากเลยครับในยุคสมัยนั้นนะ อีกทั้งเกม Guitar Hero นั้นยังสามารถเล่นได้ 2 คนด้วยนะครับ หากใครเป็นคนที่ชอบฟังเพลงหรืออะไรพวกนี้ คุณต้องชอบมันอย่างแน่นอนเลยครับ ทั้งที่เกมนี้นั้นไม่มีฉากแอคชั่น ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีเนื้อเรื่องที่หวือหวา แต่ผมก็ยังเล่นกับเพื่อนไปหลายรอบอย่างมากเลยครับ เพราะในตัวเกม Guitar Hero นั้นมีเพลงที่ค่อนข้างสนุกนั่นเอง และยิ่งตอนที่เรานั้นเลือกเพลงที่มันร้องเร็วๆมาเล่น แล้วเราสามารถกดคอมโบ ไม่ให้ผิดสักตัวเดียวได้แล้วก็ตอนนั้นเราจะรู้สึกสนุกสุดๆเลยครับ เกมที่ 5 Devil May Cry 3 ซึ่งเกม Devil May Cry 3 นั้นก็จะเป็นเกม Action Adventure นั่นแหละครับ และมันก็มีออกมาหลายต่อหลายภาคแล้วนะครับ แต่ในยุคสมัยนั้นผมได้เล่น Devil May Cry ภาคที่ 3 ก่อนนะครับ และความรู้สึกในการเล่นครั้งแรกนั้น ผมก็รู้สึกประทับใจเกมนี้อย่างมากเลยครับ เรียกได้ว่ารักเลยล่ะครับ เพราะเกมนี้นั้นมีท่าคอมโบที่ค่อนข้างสนุกทีเดียวครับ อาวุธก็หลากหลาย อีกทั้งสิ่งที่ชอบที่สุดใน Devil May Cry ภาคที่ 3 นั้น ก็น่าจะเป็นฉากแอคชั่นและท่าทีที่ไม่สนใจโลกของดันเต้นั่นแหละครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะเนื้อเรื่องใน Devil May Cry ภาคที่ 3 นั้น เรียกได้ว่าเข้มข้นอย่างมากเลยครับ อีกทั้งการออกแบบตัวละครบอสนั้นก็นับว่าดูดีมากเลยครับ และหากเรานั้นสามารถจัดการบอสลงได้ เราก็จะได้รับอาวุธใหม่ๆมาครอง จนทำให้สิ่งนี้นั้นกลายเป็นเสน่ห์ของเกม Devil May Cry ไปครับ และในตอนที่ผมนั้นได้รับอาวุธใหม่ๆมาครอง มันก็กระตุ้นความอยากเล่นของผมไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ และท้ายที่สุดมันก็ทำให้ผมหลงรักเกมนี้ไปโดยปริยายเลยครับ เกมที่ 6 Tekken Series ซึ่งเกม Tekken นั้นจะเป็นเกม Fighting ต่อสู้กันครับ และในปัจจุบันมันก็มีภาคต่อออกมาถึงภาคที่ 7 แล้วนะครับ และอะไรที่ทำให้เกม Tekken นั้นยังได้รับความนิยมมาจนถึงตอนนี้คำตอบก็ง่ายๆเลยครับ สิ่งนั้นก็คือการกด skill combo กันนั่นเอง โดยเกม Tekken นั้นจะมีข้อแตกต่างจากเกม Fighting ทั่วๆไปอยู่นะครับ ซึ่งเรานั้นจำเป็นต้องกด skill combo ด้วยตัวเองครับ อย่างเช่น การกดปุ่มสี่เหลี่ยมที่เป็นปุ่มชก และปุ่มสามเหลี่ยมที่เป็นปุ่มเตะ มันก็จะกลายเป็น1 combo อะไรพวกนี้เป็นต้นครับ ซึ่งนี่มันก็ทำให้เกมนี้นั้นกลายเป็นข้อแตกต่าง ระหว่างเกม Tekken และเกม Fighting อื่นๆไปครับ และในตอนที่ผมนั้นได้เล่นเกมนี้ครั้งแรก ผมก็เล่นได้ห่วยสุดๆเลยครับ เพราะเรานั้นไม่รู้เลยว่าต้องกดตัวไหนบ้างให้มันกลายเป็น1 combo 2 combo แต่หากเราสามารถทำได้เกมนี้ก็จะสนุกขึ้นมาทันทีครับ เกมที่ 7 Twisted Metal ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแข่งรถครับ แต่มันก็ไม่ใช่เกมแข่งรถทั่วๆไป ถ้าพูดให้ถูกก็คือมันเป็นเกมแนวที่เรานั้นทำลายรถคู่ต่อสู้ซะมากกว่าครับ เพราะเกมนี้มีทั้งการใช้สายฟ้า การใช้ระเบิด การใช้อาวุธต่างๆ เพื่อมาทำลายรถคู่แข่งของเราครับ ในตัวเกมนั้นก็จะมีรถหลากหลายให้เรานั้นสามารถเลือกเล่นได้ครับ มีทั้งรถตำรวจ รถพยาบาล รถ10ล้อ อะไรพวกนี้แหละครับ และความสามารถของรถแต่ละคันนั้นก็จะแตกต่างกันไปครับ อย่างเช่น รถที่มีขนาดใหญ่นั้นก็จะช้ากว่ารถที่มีขนาดเล็กครับ แต่ความทนทานของมันนั้นก็มีมากกว่าเช่นกัน และในทางกลับกันรถที่มีขนาดเล็กกว่า ก็จะมีความว่องไวกว่านั่นเอง และการแข่งขันกัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำลายรถคู่แข่งทั้งหมดลงให้ได้ครับ ซึ่งมันก็จะมีแค่นั้นเลยครับ และหากใครชื่นชอบเกมแนวแข่งรถที่บุกป่าเผากระท่อม ระเบิดภูเขาอะไรพวกนี้ก็ลองไปหาเล่นกันดูได้นะครับ แม้ว่าการเล่นในครั้งแรกนั้นอาจจะรู้สึกเวียนหัวอยู่หน่อยๆก็ตามที แต่มันก็สนุกใช้ได้ทีเดียวเลยล่ะครับ เกมที่ 8 Resident Evil ภาคที่ 4 หากใครเป็นแฟนของเกม Resident Evil แล้วล่ะก็คงไม่มีใครไม่รู้จักเกม Resident Evil ภาคที่ 4 แล้วล่ะครับ เพราะเกมนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งเกมที่โคตรจะเป็นตำนานนั่นเองครับ โดย Resident Evil ภาคที่ 4 นั้น มันจะกล่าวถึงลีออน เคนเนดีที่ต้องมาตามหาตัวของลูกสาวประธานาธิบดีที่ถูกลักพาตัวมาครับ และนี่ก็คือเรื่องราวในช่วงเริ่มเกมนั่นเองครับ ต่อไปเราพูดถึงในตัวเกมกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแอคชั่นต่อสู้กับพวกซอมบี้ครับ แถมศัตรูนั้นก็ยังมีหลากหลายตัวและหลากหลายรูปแบบอย่างมากเลยครับ มีทั้งพวกศัตรูที่เป็นแบบธรรมดาที่เรานั้นสามารถจัดการได้ง่ายๆ หรือศัตรูพิเศษก็มีเช่นกันครับ อย่างเช่นเจ้าเลื่อยไฟฟ้าที่สามารถฆ่าเราได้ในทีเดียว หากมันสามารถเข้ามาประชิดตัวของเราได้ และตัวของบอสเองก็ยังมีความสามารถที่แตกต่างกันไปอีกด้วย อีกทั้งบรรยากาศในเกมนั้นก็ยังชวนให้เรานั้นขนลุกตลอดเวลาด้วยครับ และเมื่อนำหลายๆ องค์ประกอบนั้นมารวมไว้ด้วยกัน มันก็ทำให้เกมนี้นั้นกลายเป็นตำนานไปในที่สุดครับ เกมที่ 9 DON ซึ่งเกม DON นั้นจะเป็นเกมอนิเมะที่รวมการ์ตูนอนิเมะทั้ง 3 เรื่องมาไว้ในเกมเดียวครับ และ 3 เรื่องที่ว่ามานั้นก็คือ เรื่องที่ 1 D ที่ย่อมาจาก Dragon Ball O ที่ย่อมาจาก One Piece และ N ที่ย่อมาจากนารูโตะนั่นเองครับ และในตัวเกมนั้นก็จะมีตัวละครจากการ์ตูนทั้ง 3 เรื่องให้เรานั้นสามารถเลือกเล่นได้ครับ แนวเกมนั้นก็จะเป็นเกมแอคชั่นต่อสู้ทั่ว ๆ ไปเลยครับ ซึ่งการที่ผู้พัฒนานั้นนำอนิเมะทั้ง 3 เรื่องมาไว้ในเรื่องเดียวกันนั้น ก็เป็นความคิดที่ค่อนข้างแปลกใหม่เลยทีเดียวครับในยุคสมัยนั้น แถมมันยังสนุกอีกต่างหากด้วยครับ ทั้งการต่อสู้ฉากแอคชั่นท่าไม้ตายสถานที่ ผมมองว่าพวกเขานั้นค่อนข้างทำได้ดีทีเดียวครับ แม้ว่ามันนั้นจะไม่มีเนื้อเรื่องที่หวือหวาก็ตาม แต่สิ่งนั้นมันก็ถูกแทนที่ด้วย gameplay ที่ค่อนข้างสนุกนั่นเองครับ มีทั้งการต่อสู้แบบ1ต่อ1การต่อสู้แบบทีม หรือการต่อสู้แบบไม่มีฝ่ายก็มีเช่นกันครับ เกมที่ 10 Burnout เกม Burnout นั้นจะเป็นเกมแนวแข่งรถครับ แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้นั้นแตกต่างจากเกมแข่งรถเกมอื่นๆ ก็คือ เรานั้นสามารถทำลายรถคู่แข่งได้ครับ อย่างการชน การเบียด การทำให้ตกหน้าผา อะไรพวกนี้เป็นต้นครับ และยิ่งเรานั้นสามารถทำลายรถคู่แข่งได้เท่าไหร่ เราก็สามารถได้รับเทอร์โบที่มาใช้เร่งความเร็วในการแข่งได้ครับ ซึ่งเทอร์โบนี้นั้นมันก็จะมีอยู่ 4 ขั้นครับ ก็คือคูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 และก็คูณ 4 ครับ แต่ในทางกลับกันหากเราถูกชน เทอร์โบของเราก็จะลดลงด้วยเช่นกันครับ ส่วนในด้านกราฟิกของเกม ผมก็มองว่าทำออกมาได้ดีเลยครับ แม้ว่าเรานั้นจะมาเทียบกับในยุคสมัยนี้ก็ตาม มันก็ยังถือว่าดูดีอยู่เลยครับ ในทางด้าน gameplay เองก็ค่อนข้างสนุกทีเดียวครับ ยิ่งตอนที่เรานั้นสามารถทำลายรถคู่แข่ง หรือว่าเบียดรถคู่แข่งนั้นตกหน้าผาไปได้ มันก็ให้ความรู้สึกที่สะใจแบบสุดๆเลยครับ และนี่ก็คือ 10 เกม PS2 ที่ยังอยู่ในความทรงจำของผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านกาลเวลามานานพอสมควรแล้วก็ตาม แต่เกมที่สนุกก็ยังสนุกอยู่ดีครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ มีเกมอะไรกันบ้างในสมัย PS2 ที่รู้สึกว่ามันยังตราตรึงใจอยู่ในความทรงจำและอยากที่จะลองกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่ง สามารถที่จะพูดคุย คอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ และก่อนที่จะจากกันไป ก็ฝากกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ